สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sky Land Sea Beasts 512 at Start of America วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ทรงพลังที่สุดของโลก AH-64E Apache Guardian รุ่นล่าสุดปี 2026 เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจเชิงรุกที่หลากหลาย ทั้งการโจมตีภาคพื้นดินการต่อต้านยานเกราะการลาดตระเวนและยังสามารถทำงานร่วมกับระบบอากาศยานไร้คนขับได้อย่างล้ำสมัย ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางการทหารที่ประเทศต่างๆทั่วโลกให้ความสนใจ Apache Guardian หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ AH-64E คือรุ่นพัฒนาที่ต่อยอดมาจาก Apache Longbow ซึ่งได้รับการปรับปรุงระบบการบิน ระบบอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยมากขึ้น รุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุด จุดเด่นที่สำคัญคือความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ และการทำงานในเครือข่ายรบสมัยใหม่ที่ต้องอาศัยความเร็วและความแม่นยำ ในด้านโครงสร้าง AH-64E มีการปรับปรุงใบพัดหลักและใบพัดหางเพื่อให้รองรับแรงขับที่มากขึ้น สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า 480 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้ขยายระยะการปฏิบัติภารกิจได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ภายในห้องนักบิน AH-64E ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอแสดงผลมัลติฟังก์ชันช่วยให้นักบินและเจ้าหน้าที่อาวุธสามารถควบคุมและตรวจสอบสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ระบบ Helmet Mount Display ช่วยให้นักบินสามารถเล็งและควบคุมอาวุธได้เพียงแค่หันศีรษะไปตามเป้าหมาย ทำให้การตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ด้านอาวุธ AH-64E มีความสามารถในการบรรทุกจรวดนำวิถี AGM-114 Hellfire ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำและพลังทำลายสูง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดไฮดรา 70 มิลลิเมตร รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ AIM-92 Stinger เพื่อป้องกันภัยทางอากาศเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือปืนกลอัตโนมัติ M230 ขนาด 30 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งใต้ลำตัวด้านหน้าสามารถยิงได้กว่า 600 นัดต่อนาทีเหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินและกดดันศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเรดาร์ and APG 78 Longbow ที่ติดตั้งอยู่เหนือใบพัดช่วยให้นักบินตรวจจับเป้าหมายได้ แม้จะซ่อนตัวอยู่หลังสิ่งกีดขวาง เช่นเนินดินหรืออาคารระบบนี้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมาย และเลือกโจมตีได้อย่างรวดเร็วทำให้ Apache Guardian เป็นเครื่องที่น่ากลัวในสนามรบ หนึ่งในความก้าวหน้าของ AH-64E คือความสามารถในการทำงานร่วมกับ UAV เฮลิคอปเตอร์สามารถเชื่อมต่อและรับข้อมูลจากโดรนลาดตระเวน เพื่อช่วยในการระบุเป้าหมายและขยายขอบเขตการมองเห็น นักบินสามารถควบคุมกล้องและเซ็นเซอร์ของโดรนจากในห้องนักบินได้โดยตรง ทำให้การปฏิบัติการมีความยืดหยุ่นและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในแง่ของความอยู่รอด Apache Guardian มีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งสามารถต้านทานกระสุนและแรงระเบิดระดับหนึ่ง ระบบป้องกันตนเองประกอบด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับการยิงขีปนาวุธ การปล่อย flare และ chaff เพื่อหลอกลวงระบบนำวิถีของศัตรู รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยลดโอกาสในการถูกโจมตีลงอย่างมาก AH-64E ไม่เพียงแต่ทรงพลังในด้านการโจมตี แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการร่วมระหว่างเหล่าทัพ การสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดิน และการรักษาความได้เปรียบในสมรภูมิที่ซับซ้อน ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงสหรัฐอเมริกา อินเดีย เกาหลีใต้ ไต้หวัน และอีกหลายชาติได้เลือกใช้ Apache Guardian ในการเสริมสร้างกำลังรบทางอากาศ เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนก่อน AH-64E มีระบบเอวิโอนิกและเอนจินที่ทรงพลังยิ่งขึ้นทำให้สามารถรับน้ำหนักบรรทุกและอาวุธได้มากกว่าเดิม ความสามารถในการสื่อสารผ่านระบบเครือข่ายข้อมูลยุคใหม่ยังทำให้เครื่องรุ่นนี้สามารถทำงานได้อย่างไร้รอยต่อในสมรภูมิยุคดิจิทัล ความสำคัญของ Apache Guardian จึงไม่ได้อยู่แค่พลังโจมตีแต่ยังรวมถึงความยืดหยุ่นความแม่นยำและความสามารถในการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย การพัฒนาในปี 2026 ทำให้ AH-64E กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่อย่างแท้จริง และนี่คือการรีวิว AH-64E Apache Guardian ปี 2026 ทั้งในด้านสเปคคุณสมบัติเด่นและศักยภาพที่น่าทึ่งหากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ รถถังเครื่องบินรบเรือรบ และเทคโนโลยีทางทหารต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Skyland CB 512 at Start of America เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ